สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ ต้องบอกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ก็อยากให้รับแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่พลังงาน ของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะเริ่มกันเลยนะ The Devil นะคะ สามเหรียญ The Moon สี่ไม้เท้า แล้วก็หกไม้เท้าค่ะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการมี passion ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ การที่แบบจะมุ่งหน้าเดินไปข้างหน้าในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนาะ มนว่าอยากให้มันอยู่ใน step ที่เราตั้งใจ เรามีพลังงาน ความสุขที่จะเกิดขึ้น อยากที่จะให้มัน success หรือว่าอยากจะให้มันสำเร็จในแบบที่เรามุ่งหวัง ในแบบที่เราตั้งใจนะคะ มีพลังงานของความมั่นคงทางความรู้สึก มีพลังงานในทิศทางที่แบบเป็น step อย่างสามเหรียญนะมนว่านี่มันมันอยู่ใน way ของการที่จะได้พูดคุยเพื่อปรับพลังงาน ให้มันไปในทิศทางที่สามารถเดินหน้าหรือสามารถไปกันต่อได้จริงนะคะ พลังงานสามเหรียญมันเป็นการพัฒนา เห็นถึงโอกาสในการที่จะจับเขาพูดคุย เพื่อที่จะเดินหน้าไปต่อได้อย่างดียิ่งขึ้น มันว่าถ้าใครที่เข้ามารับชมรับฟังอ่ะคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นชาวธาตุไฟที่กำลังอยากจะพัฒนาตัวตน แล้วก็พัฒนาตัวเองให้แบบดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูกันว่าพลังงานอะไรนะคะที่ ข่าวดีที่จะสื่อสารมาถึงชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ ในช่วงเร็วๆนี้นะคะ พลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมามันอาจจะมีสิ่งเร้าจากภายนอกเข้ามา กระทบใจกระทบความรู้สึกเราบ้างนะแต่ก็มันรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีแนวทาง หรือมี step ในการที่จะได้เดินหน้าหรือการที่จะได้ไปต่อนะ ถ้าคุณพยายามอ่ะมันมีโอกาสแนวโน้มของการประสบความสำเร็จของการ success ที่จะเกิดขึ้นได้จริงค่ะ มาเราไปดูกันเลยเนาะว่าพลังงานอะไรเนาะที่จะเข้ามาแล้วก็เป็นข่าวดีในพลังงานความรักความรู้สึกของคุณนะคะ ไพ่ขึ้นสี่เหรียญไพ่ขึ้นเก้าเหรียญค่ะ เก้าดาบ หนึ่งเหรียญประมาณนี้เนาะ ทิศทางที่ขึ้นมาคือโอกาสในแง่มุมของ พลังงานความรู้สึกพลังงานความรักนะคะ การที่จะเริ่มต้นการที่จะไปต่อหรือไปใน step อะไรใดๆก็ตามเนาะมันเป็นทิศทางของ การคิดพิจารณากับสิ่งต่างๆมากมายเลยค่ะ ในช่วงเวลานี้เนาะมันรู้สึกว่ามันมีเรื่องของความคิดเยอะคิดมาก คิดฟุ้งคิดแบบ กังวลใจกับเรื่องราวบางอย่างมาแล้วก็มีพลังงานของการที่ เป็นพลังงาน happiness เป็นพลังงานของ เอ่อความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองมันรู้สึกว่าเก้าเหรียญนะคือจริงๆมันเริ่มต้นจากการที่คุณไม่ได้ต้องการ ใครเข้ามาเติมเต็มในพลังงานความรู้สึกเลย คุณจะเติมเต็มพลังงานอะไรหลายๆอย่างด้วยด้วยตัวของคุณเองนะคะอย่างเต็มที่แล้วก็ เป็นโอกาสในการที่จะไปต่อเป็นโอกาสในการที่จะ พัฒนาในเรื่องราวของความรู้สึกที่มันก่อเกิดขึ้นเนาะ อืมเป็นพลังงานทางความคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งมองว่าช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่คิดเยอะแต่ว่าสเต็ปในผลลัพธ์ที่ออกมาคุณอาจจะมีความรอบคอบมากขึ้นคิดพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยความรอบคอบฉะนั้นมันเลยทำให้คุณได้เลือกโอกาสหรือว่าเงื่อนไขทางความรักข้อเสนอทางความรักที่ ดีต่อใจหรือว่าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้เหมือนกันนะคะประมาณนี้เลย ทีนี้มันขอดูพลังงาน ต่อไปหน่อยว่ามันเป็นพลังงานอย่างไรนะคะ Six of Cups นะคะ Queen ถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าค่ะ ห้าเหรียญ The High Priestess เป็นโอกาสที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแรงดึงดูดบางอย่าง มันมีทิศทางของ พลังงานความรู้สึกความสัมพันธ์ที่แบบเป็น step ของการจะต่อเนื่องต่อยอดการไปต่อนะคะ มันมีพลังงานของ passion ทางความรู้สึก พลังงานของการที่จะ support ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนาะ แล้วก็มันมองว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีพลังงานของคนเดิมคนเก่าที่อาจจะวนกลับหรือเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยเหมือนกัน บางทีบางอย่างที่มันมีการ take action มาเราอาจจะยังรู้สึกว่ามันไม่เติมไม่เต็ม แต่คุณมี passion ในการที่จะเดินหน้าแน่นอน อันนี้เป็นข่าวดีแน่นอนนะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดมากๆในช่วงเวลานี้ The High Priestess แล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมองมาที่คุณน่ะไม่รู้ว่าคุณมีพลังงานความคิด หรือว่าคุณรู้สึกยังไงกันแน่ เหมือนอาจจะเดาทางยากเดาใจแบบ ไม่ถูก ไม่รู้ว่าพลังงานคุณเป็นประมาณไหนเนาะ พูดถึงเรื่องตรงนี้มันเป็นพลังงานของ passion เป็นพลังงานการต่อยอดต่อเนื่องไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เป็น step อย่างหกถ้วยมันมองว่าเอ้ยมันก็คือ step ของการที่อาจจะมีพลังงานความเอาใจใส่ ความน่ารักที่จะเกิดขึ้นในแง่มุมของความสัมพันธ์ค่ะ ประมาณนี้เลยอะทีนี้เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอีกนะทุกคน The Lover นะคะ The Fool The High Priestess ค่ะ Justice The Chariot นะคะ ผมว่ามันเป็นการ planning การวางแผนวางแผนนะคะ มันมีเรื่องของความแฟร์ มีเรื่องของความยุติธรรม มีเรื่องของการที่รู้สึกว่ามันจะมีการได้ตัดสินใจ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะตัดสินใจในการใช้เหตุและผล มาประกอบนะในกระบวนการคิดเนาะ มันเหมือนกับว่าเราจะ planning ไปทีละ step ไปทีละขั้นตอนนะคะ หรือว่าคนที่เขาจะเข้ามาเหมือนว่า เขาวางแผนวางแผนอะไรเอาไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม step นี้ต้องอะไรยังไงนะคะ มันจะมีเรื่องของการมีพลังงาน passion โอกาสทางเลือกที่คุณเองก็รู้สึกว่ามี passion กับ สิ่งนั้นๆด้วย แล้วจะมีการตัดสินใจมีแรงดึงดูดที่จะ ก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ แล้วก็มันมีเรื่องของความ freedom ที่คุณจะได้เลือก หรือมีแนวทางอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เลือกในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ เออมันว่ามันเป็น step ที่แบบใช้เหตุผล แต่ก็ยังใช้สัญชาตญาณความรู้สึกบางอย่าง เดินหน้าไปด้วย passion ความรู้สึกเนาะ ยังไงก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสทางความรัก เข้ามาให้ได้พิจารณาตัดสินใจอย่างแน่นอน อ่ะมาดูลัคนากันหน่อย มีชาวมีนนะคะ ชาวมังกร กรกฎ แล้วก็สิงห์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ